เสียงรองเท้ากระแทกส้น ดังสนั่นพลึบๆพร้อมกัน เหมือนเดินสวนสนาม เรียกสายตาทุกคนหันมามอง อย่างไม่อาจจะอดใจได้ รวมทั้งปฏิภาณด้วย ในทันทีที่เห็นหน้าคนเดินนำหน้า หัวคิ้วของปฏิภาณ ย่นเข้าหากันทันที ศัตรูของเราติดตามมาถึงที่นี่เชียวหรือ มันจะฆ่าเราให้ได้หรือ ปฏิภาณนึก เขาหลูเฉพาะเดชกำพลกับเดชกัมปนาท ที่ประกาศจะเล่นงานเขาเท่านั้น ว่าเป็นศัตรู พอเจ้าพวกนั้นนั่งลงเรียบร้อย และเจ้าคนที่ทำตัวเป็นหัวหน้าใหญ่ ตะโกนสั่งเล่าโวกเวก หญิงสาวกระซิบบอกเขา พี่ชายของอุ๋ยเอง อันธพาลอย่างหลายกาจ ไม่เคยถูกชะตากับอุ๋ยเลย ทำไมล่ะครับ ปฏิภาณถามออกไป ขณะรู้สึกผวา จนเผลอผงะหลังติดพนักเก้าอี้ เพราะคาดไม่ถึงว่าผู้หญิงที่แสนดีอย่างดวงดารา จะมีพี่ชายที่เลวหลายถึงเพียงนี้ เขาไม่เคยอยู่บ้านเลยค่ะ ไปไหนไปไหนกันไม่รู้ พอมาทีเดือดร้อนกันไปหมด คุณแม่อย่างนี้ ไล่ตะเพิดอย่างไม่ไหวหน้าทีเดียว แต่ไม่เข็ดกัน เวียนมาให้ถูกด่าอยู่เรื่อย สั่งเสียงดังๆนะไม่จ่ายนะคะ กินแล้วก็ปัดก้นหนีกันหมด กำหลีกำไรจะมีมั่ง หมดกันคืนนี้ เขารู้สึกแปลกใจ ทำไมหญิงสาวจึงนินทาพี่ชายให้เขาฟัง พี่กันหนองกัน ถึงยังไงไม่น่าจะตำหนิกันเสียหายถึงขนาดนี้ ไม่ได้อยู่ด้วยกันที่นี่แหละครับ ปฏิภาณกระซิบถาม เขาอยู่กับพ่อค่ะ ยังมีอีกคน วันนี้ไม่เห็นมาด้วยกัน ลายนั้นก็เหมือนกัน ไม่เคยมาดี มากินอิ่มแล้วก็พาพักพวกหนี หญิงสาวตอบ ชื่ออะไรครับ ปฏิภาณแกล้งถาม พี่ชายคนที่ไม่มาชื่อเดช ตอนหลังเพิ่มชื่อเป็นเดชกัมปนาท แล้วคนที่มานี่ชื่อพล เติมชื่อตัวเองว่าเดชกำพล ดังทั้งคู่ค่ะ คนในเมืองรู้จักเขาดี ไม่ค่อยมีใครกล้าสบตากับเขาหรอก ผ่านมากค่ะ ใครมองหน้ามักโดนถาม นักเลงหรือ เจอคนเมืองอื่นมีเรื่องกันเสมอ อุ๊ย มานี่ มาสั่งของให้กินหน่อยสิ เดชกำพล หันมากวักมือเรียกน้องสาว ทำให้ดวงดารากระซิบขอโทษปฏิภาณ แล้วบอกว่า เดี๋ยวอุ๋ยกลับมาคุยนะคะ ไปดูเสียหน่อยเดี๋ยวจะพังโต๊ะอีก แขกเหลือไม่รู้เรื่องจะพากันหนีหมด ตามสบายเถอะครับ ถ้าเผื่อมีอะไรไม่ชอบใจบ้างอย่าถือสาโปรดเห็นแก่อุ๋ยนะคะ ครับ รับรองไม่มีอะไร ขอบคุณค่ะ หญิงสาวยิ้มกับเขา และหันไปพูดกับเพื่อนของปฏิภาณว่า ถ้ามีอะไรผู้กองช่วยรักษาความสงบด้วยนะคะ อย่าให้มีเก้าอี้บินเหมือนคราวโน้น รับรอง เราไม่เคยสร้างความหนักใจให้ใคร คุณอุ๋ยรีบไปเสียเถอะ เดี๋ยวเขาจะพังโต๊ะผม นายทหารอากาศหนุ่มขี้เล่นกล่าวหัวเราะหัวเราะ หญิงสาวขอน แต่ยิ้มแย้มน่ารักเหมือนเดิม เธอเดินไปนั่งลงข้างๆพี่ชาย เรียกเด็กมาสั่งอาหารและเครื่องดื่มให้ แล้วถามว่า พี่พลไปไหนมา พี่เดชทำไมไม่มาด้วย ไปกับพ่อ ข้ามไปฝั่งลาวยังไม่กลับ ส่วนพี่ตามหาตัวไอ้ปฏิวัติ ได้ข่าวมันมาที่นี่ไม่ใช่หรือ เดชกำพลตอบ เคยมา พี่ตามหาตัวเขาทำไม อ้าว อุ๋ยไม่รู้เรื่องอะไรเลยหรือ เดชกำพลย้อนถาม ไม่เคยรู้เลยค่ะ แล้วมันพูดอะไรกับเธอมั่งล่ะไอ้ปฏิวัตินะ ไม่เห็นพูดอะไรนี่คะ พูดเล่นพูดหัวเหมือนคนอื่นๆ ชมอุ๋ยว่าสวย ยิ้มหวาน ตาหวานปานน้ำผึ้ง บ้า เรามันบ้ายอ พี่ไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น หมายถึงมันถามถึงพ่อถึงพี่กับพี่เดชว่ายังไงมั่ง หญิงสาวหัวเราะอย่างอารมณ์เย็น ปฏิเสธหน้าตาเฉย ไม่เคยถามถึงเลย ถามถึงแต่นายใบแดงเสียโต้ง แล้วก็หนาเอิ้น ถามหาทำไม ไม่ทราบสิขา อุ๋ยถามไม่ยอมบอก พูดเพียงว่าอยากจะขาขายกำลังหาทำเลจะตั้งห้างสักห้าง เมื่อวันก่อนไปดูหลานแถวแถวโรงแรมอารยะไม่ถูกใจ บอกว่ามันห่างการตลาดการขาไปหน่อย อยากได้แถวนี้ สั่งให้อุ๋ยช่วยหา ไม่รู้จะไปหาที่ไหน หลานตรงหัวมุมที่รถเมล์จอด ขายของดี เจ้าของหลานไม่ยอมเสง มันจะขาอะไร หลายอย่าง เขาบอกว่าจะทำสำนักงานติดต่อด้วย ใครจะขายอะไร เขารับซื้อทั้งนั้น แล้วไอ้หมอนั่นที่อุ๋ยนั่งคุยเมื่อกี้นะใคร น้องชายของเขาค่ะเป็นนายทหารอากาศเพิ่งย้ายมา ทำไมเธอคุยสนิทสนมกับมันนัก เหมือนรู้จักกับมันเป็นปี อุ๋ยเป็นแม่ขานี่ขา อุ๋ยต้องสนิทสนมกับทุกคน เขาจะได้มาอุดหนุนเรา ไอ้สองพี่น้องมันเป็นศัตรูกับพี่นะ เธอต้องระวังตัวหน่อย ศัตรูเรื่องอะไรขา วันหลังจะบอก วันนี้โอกาสไม่เหมาะเสียแล้ว ว่าแต่ว่าทำไมป่านนี้ไม่เห็นใครยกอะไรมา ยกแต่น้ำเย็นมาให้ แม่ทำเหตุอีกละมั้ง ไปบอกแม่ทีสิ วันนี้จ่ายหน้า อย่าทำกันแบบนี้ หลานจะพัง ทหารตำรวจเยอะนะคะคืนนี้ ถ้ามีเรื่องคนของพี่พลจะลำบากเหมือนกัน อุ๋ยขู่พี่เหรอ ของจริงค่ะ เดี๋ยวนี้เขาเข้มงวด จับคนก่อเรื่องวุ่นวายปิดหลานที่มีเรื่องด้วย พี่พลอยากให้ตำรวจเขาปิดหลานอุ๋ยละคะ ใครจะบ้าอย่างนั้นนะ รีบไปบอกแม่ พวกเราหิวกันแล้ว จ่ายแน่หรือเปล่า แม่บอกแล้วนะพี่พล ถ้าไม่จ่ายแม่ไม่ยอมให้คนเอาของมาเสิร์ฟแน่ พี่พาเพื่อนมากินแต่ละครั้งเป็นพันนะคะ ไม่เคยจ่ายสักแดง หลานจะตั้งอยู่ได้ยังไง คืนนี้รับรองจ่ายแน่ ขอเงินสดก่อนเถอะค่ะจะได้อุ่นใจ คิดเป็นรายหัวก็ได้นะคะ หัวละ30เท่านั้น อย่ากระดูกนักเลยนา บอกว่าจ่ายก็จ่ายสิ ทำเป็นคนอื่นไปได้ หญิงสาวลุกขึ้นเดิน หายเข้าไปทางหลังห้องอาหาร ครู่เดียวคนเสิร์ฟก็ลำเลียงอาหารมาตั้งโต๊ะให้เดชกำพล พร้อมกับเหล้าหนึ่งขวดใหญ่ ดวงดารากลับมาที่โต๊ะของพี่ชายอีก ก้มกระซิบกระซาบให้ได้ยินเพียงสองคน แม่สั่งให้มาบอก วันนี้ไม่จ่ายมีเรื่องแน่ แม่บอกตำรวจจับตาดูแล้ว กินแล้วก็เดินหนีตำรวจจะรวบตัวไปโรงพักหมดทุกคน แม่ว่าไม่ทำมาหาเลี้ยงแม่กับอุ๋ยไม่เป็นไร อย่ามาเบียดเบียนแม่ เงินหนีแม่หามาด้วยหยาดเหงื่อและน้ำตา เดชกำพล พยักหน้ารับรู้ แม่บอกอาหารมื้อนี้ราวๆ500 บาท แม่ขอ400เท่านั้น ดวงดารากระซิบบอกอีก พี่ให้1,000ลบหนี้คราวก่อนด้วย เดชกำพล ดึงซองธนบัตรออกมากระตุกเอาใบแดงๆปึกหนึ่ง ส่งให้น้องสาว แม่คงดีใจ อุ๋ยจะเอาไปให้แม่เดี๋ยวนี้นะ เดี๋ยวก่อน เธอช่วยไปบอกนายทหารอากาศคนนั้นหน่อย พี่อยากปรับความเข้าใจสักหน่อย ขอพบตัวต่อตัว หลัง5 ทุ่ม พี่จะไปยืนรอใต้ต้นไม้โน้น เดชกำพลชี้มือไปทางทิวไม้ริมถนนสายเลียบฝั่งหนองหาน ปรับความเข้าใจเรื่องอะไรกันคะ เขารู้ไปบอกเขาก็แล้วกัน เราจะพบกันอย่างเป็นมิตร พี่อย่าให้มีเรื่องนะ อุ๋ยขอร้อง บอกว่ารับรองก็รับรองสิอย่าเสาสีจะเกิดโมโห ดวงดาลา เดินกลับเข้าหลังหลาน ครู่หนึ่งก็กลับออกมาเดินเตไปทางด้านหน้า ถามโต๊ะนั้นทีโต๊ะนี้ที พอเงยหน้าขึ้น พบร่างปฏิวัติเดินคู่มากับใครคนหนึ่ง ผมยาวลุงลัง สวมแว่นตาโตสองสี ส่วนเป็นสีชาแก่ปิดดวงตาไว้ ส่วนที่เป็นสีขาวปนชาอ่อนๆ ใต้ดวงตาลงมา หญิงสาวยกมือทาบอก พร้อมกับหันไปมองทางพี่ชายด้วยความรู้สึกประวัน ใจคอไม่ดี กลัวว่า จะมีเรื่องวิวาทกันในหลาน ทำให้หลานเสียชื่อ จึงยืนตะลึง คุณอุ๋ยทำหน้าเหมือนถูกผีหลอก มีอะไรเหรอครับ ปฏิวัติถามยิ้มยิ้ม แล้วรอยยิ้มเลือนหายไป เมื่อสายตากวาดไปพบดวงตาคู่หนึ่ง มองจ้องอยู่ เป็นดวงตาที่เขาไม่เคยลืม ดวงตาคล้ายกันนี่แหละ ที่พยายามตามหา แต่ยังไม่พบ คงพบแต่ผู้สืบสายเลือดทมิฬเป็นครั้งที่สองกับหนนี้ คุณปฏิภาณอยู่โต๊ะโน่นค่ะ หญิงสาวไม่ตอบคำถามของเขา เพราะเห็นเขามองจ้องพี่ชายอยู่ จึงรีบเบนความสนใจเสีย นั่นคุณปฏิภาณลุกมาหาแล้วค่ะ เชิญสิคะ บริเวณลานอาหารกว้างขวางล้นออกมานอกอาคารขนาด3 คูหาใหญ่ โต๊ะของปฏิภาณอยู่ภายในตัวอาคาร ส่วนโต๊ะของเดชกำพลอยู่ริมริมห้อง เหยืองไปทางขวา ปฏิวัติทำเป็นไม่สนใจกระเดชกำพล เดินตรงไปหาน้องชายอย่างดีอกดีใจ พากันไปนั่งที่โต๊ะ และผลัดกันแนะนำเพื่อนของตัว คุณเพลิงเพื่อนพี่เอง ปฏิวัติบอกชื่อเพื่อนที่มาด้วย ภายหลังนั่งลงเรียบร้อยแล้ว ผมว่าจะตามหาพี่อีก แต่งานมันมัดตัวจัง มาถึงใหม่ๆกระดิกตัวไปไหนไม่ได้เลย ปฏิภาณบอกพี่ชายเป็นเชิงออกตัว ไม่เป็นไรหรอก งานราชการก็เป็นอย่างนั้นแหละ หาเวลาว่างยาก พี่เพิ่งรู้จากเพื่อนเมื่อสักชั่วโมงกว่านี้เองว่าเธอมา และมีเรื่องบุดบิดจะเอาชีวิตไม่รอด พี่เสียใจที่เธอต้องเดือดร้อน ผมก็เพิ่งรู้ว่าพี่มาแถวนี้ทำไม พี่ไม่น่าจะปิดบังความจริงผมเลย ทำให้ผมเสียเปรียบรู้ไหม เรื่องของเราเอาไว้คุยกันที่อื่นเถอะ ที่นี่คุยกันไม่สนุกหรอก เธอคงไม่รู้ที่นี่คืออะไร ภัตตาคารไงครับพี่ เจ้าของเป็นสาวสวยอย่าบอกใครเชียว สวยพอๆกันกับคุณมาลีทิพย์ทีเดียว พี่วัดชอบคนไหนในสองคนนี้ ปฏิวัติอึกอัก ไม่กล้ามองหน้าเสือเพลิงฝา ยิ้มแห้งๆ บอกน้องชายว่า พี่มาที่นี่ไม่ต้องการหาเมีย พี่มาหาทำเลขาขาย ช้างเผือกอยู่ในป่านะพี่วัดนะ ผมชักจะชอบเสียแล้ว กำลังตรึกตรองอยู่จะเลือกใครในสองคนนี้แหละ พี่ไม่รัก ผมจะรักละ ปฏิวัติพูดไม่เต็มเสียงว่า ตามใจซี่ ว่าแต่สั่งอะไรมาเพิ่มหรือ วันนี้ดื่มแต่เหล้าข้าวยังไม่ตกถึงท้อง ช่วยสั่งหน่อยสิ พี่จะเป็นเจ้ามือเองหรอก ปฏิภาณพยักหน้า เรียกเด็กเสิร์ฟมาสั่งเอาแก้วเพิ่มก่อน แล้วจึงสั่งเหล้ากับอาหารเพิ่มมาอีก แต่ยังติดใจเรื่องผู้หญิงอยู่ จึงถามพี่ชายอีก พี่ว่าผมควรจะเลือกคนไหนดี ระหว่างเจ้าของหลานนี้กับเจ้าของไร่โหนน ชี้มือไปทางภูพาน หมายถึงมาลีทิพย์ เท่าที่รู้นะคุณมาลีทิพย์มีคนปองมากเหลือเกิน ถ้าจะให้แนะ พี่ยังไม่แนะนำเพราะ ยังไม่รู้จักเธอดีพอ และยังไม่รู้เธอจะชอบเราหรือเปล่า ผมหมายถึงเราชอบ ส่วนเธอไม่ชอบหรือชอบเราเป็นอีกปัญหาหนึ่ง เออนาเอาไว้พูดกันวันหลัง ว่าแต่เธอทำไมย้ายมาอยู่ที่นี่ เจ้านายเขาสั่งย้าย เขายังไม่บอกเหตุผลให้ผมเดินทางมาก่อน แล้วคำสั่งจะตามมาทีหลัง มีอย่างนั้นด้วยหรือ ผมเป็นทหารไม่มีหน้าที่จะรู้อะไรเกินหน้าที่ เขาสั่งยังไงต้องทำอย่างนั้น เธอมาอยู่ที่นี่ระวังตัวหน่อยนะ รู้สึกจะมีอันตรายหลายทาง ตอนนี้ผมพร้อมทุกอย่างแล้ว คุณหมอบอกผมว่า พี่มาทำอะไรอยู่ที่นี่ อันตรายจะมีกับพี่มากกว่า ผมจะทำอะไรได้บ้างขอให้บอก พี่ช่วยตัวเองได้ไม่ต้องห่วงหรอก ไม่ได้สิ พวกมันเต็มบ้านเต็มเมืองนะพี่วัด พี่จะชะล่าใจไม่ได้เป็นอันขาด พี่ตามมาพบเธอเพื่อจะเตือนเธอไม่ใช่ให้เธอเตือนพี่นะ อย่าลืมพี่รู้จักว่าใครเป็นใคร ส่วนเธอไม่รู้จักใครเลย พี่วัดสอนผมสิ ผมจะได้รู้สิ่งที่ยังไม่รู้ บอกผมใครคือใคร ไม่เห็นจะยาก พรุ่งนี้เรามาพบกันตามลำพังได้ไหม เธอมีเวลาหรือเปล่า เหลือเฟือเลยพี่ถ้านอกเวลาราชการ อย่างนั้นหลังเลิกงานเธอไปพบพี่ที่โรงแรมอารยะ ที่นั่นเงียบดีไม่มีคนพลุกพล่าน ดูเหมือนจะมีเพื่อนกับพี่2 คนเท่านั้น เจ้าของโรงแรมบอกว่า พอพวกตาหนามข้าวแพ้สงครามอินโดจีน โรงแรมว่างเป็นแถว ที่ไหนๆก็เหมือนกันแหละพี่วัด อุบลนครพนม อุดร นับวันจะล่วงโรย ผมหมายถึงโรงแรมและพวกนางพันอย่างนั้นนะ พี่ว่าดี บ้านเมืองจะได้ไม่เหลวแหลกต่อไปอีก แต่พวกผมเหงานะพี่วัด ท่านนายกท่านว่าพวกนักเรียนทำอะไรให้บ้านเมืองชิบหายเพราะเหงามือ แต่พวกผมเหงาใจ มันหลายนะพี่ ขืนเป็นอย่างนี้เห็นต้องมีเมียเสียแล้ว กินกันไป คุยกันเพลินไป ไม่ทันสังเกตว่าไอเดชกำพลหายไปตั้งแต่เมื่อไหร่ มารู้ตัวเอาต่อเมื่อโต๊ะนั้นว่างเปล่า และเจ้าของหลานสาว เดินมาคุยด้วย นายใบแดงที่คุณปฏิวัติต้องการพบไม่มาเลยค่ะ หญิงสาวหย่อนกายลงนั่งใกล้ๆ พร้อมโบกมือ ปฏิเสธแก้วเหล้าที่ปฏิภาณยื่นส่งให้ ดื่มไม่ได้ค่ะเวียนหัว พี่ชายของคุณรู้สึกไม่ค่อยจะชอบหน้าผมเท่าไหร่ ปฏิภาณว่า และพูดต่อไปอีกว่า คอยมองผมอยู่เรื่อย กลับไปแล้วหรือ ค่ะ แต่ไม่เห็นเขาพูดว่ายังไง บอกว่าอยากจะปรับความเข้าใจกับคุณ แต่อุ๋ยเห็นว่าดื่มกันมากแล้วเดี๋ยวพูดกันไม่รู้เรื่อง เขาพักที่ไหน ผมไปพบเขาก็ได้นี่ครับ เสืออากาศนมเสนอตัวเองจะไปพบบ้าง พี่พลไม่เคยบอกที่อยู่เลยค่ะ เขาอยู่กับคุณพ่อ และคุณพ่อไม่ได้มาที่นี่นานแล้ว คงไปมีใหม่ ขอโทษนะครับ คงอย่างนั้นแหละค่ะ อย่างนั้นก็ปรับความเข้าใจกันลำบาก อุ๋ยว่าอย่าสนใจดีกว่า พูดไปสองไผ่เบี้ย เอาเวลาไปทำงานอย่างอื่นได้ประโยชน์กว่า คุณอุ๋ยพูดถูก ถ้ามีเวลาว่างช่วยหาหลานให้พี่ตั้งหลานดีกว่า ปฏิวัติบ้า อุ๋ยเสงหลานหนีให้เอาไหมคะ หญิงสาวถามยิ้มยิ้ม ผมไม่ถนัดทางขายอาหารหรอกครับ ไม่รู้จะขึ้นต้นยังไง ชะดีชะไหลเน่าหมดทั้งหลาน ลูกขากินของเน่าของเสีย จ่ายค่าอาหารด้วยรองเท้า ผมจะกลายเป็นพ่อขารองเท้าเปล่าๆปฏิวัติตอบหัวเราะหัวเราะ หัวเราะคลืนกันทั้งโต๊ะ เก็บเงินครับเก็บเงิน เสียงใคร เรียกมาจากทางด้านหลัง ดวงดาราลุกขึ้นไปคิดเงิน สองพี่น้องจึงปรึกษากันอีกครั้งหนึ่ง จะพบกันเรื่องธุระ ที่ไหนอย่างไร พูดกันคืนนี้ก็แล้วกัน ผมจะตามไปพบที่โรงแรม ขอเวลาผมพาเพื่อนไปส่งบ้านก่อน ปฏิภาณตัดสินใจและพาเพื่อนกลับไปก่อน และอีกไม่ถึงครึ่งชั่วโมง ปฏิวัติกับเสือเพลิงฟ้า ก็พากันกลับที่พัก โดยดวงดารา เดินมาส่งจนถึงรถ ระวังตัวหน่อยนะคะคุณปฏิวัติ คุณกำลังพบกับพวกหมาบ้า หญิงสาวกระซิบบอกเขา ขณะเสือเพลิงฟ้าแยกไปนั่งทางด้านคู่กับคนขับ ขอบคุณครับที่เตือน เขาบอกคุณอุ๋ยหรือว่าจะเล่นงานผม เขาไม่บอกหรอกค่ะแต่เขาเตือนไม่ให้อุ๋ยสนิทสนมกับคุณ ถ้าไม่เชื่อเขาจะไปบอกพ่อ อย่างนั้นคุณอุ๋ยก็อย่าใกล้ชิดผมนัก เดี๋ยวจะเดือดร้อน เขากระซิบตอบ อุ๋ยเป็นห่วงคุณค่ะ ผมพยายามจะช่วยตัวเองให้พ้นภัยจนสุดความสามารถเชียวละ เหมือนแมงวันบินเข้าไปในดงใยแมงมุม รอดยากนะคะถ้าไม่ถอยกลับ ผมจะคิดอีกที ขอบคุณครับ เขารวบมือหญิงสาวบีบ แล้วผละไปขึ้นรถ ขับออกไปจากที่นั่นอย่างรวดเร็ว รถวิ่งเข้าไปในเมือง เขาไม่ตรงไปโรงแรมเสียทีเดียว ขับวนอยู่ตามถนนที่มีแสงสว่างเพื่อสังเกตดูศัตรู ว่าจะเคลื่อนไหวอย่างไรหรือไม่ เงียบ ไม่มีอะไรผิดปกติ จึงบ่ายหน้าสู่โรงแรม ยายอุ๋ยคงรักคุณเสียแล้วปฏิวัติ เสือเพลิงฝาเอ่ยขึ้น เมื่อเห็นว่าตัวเองอยู่ในฐานะปลอดภัยแล้ว คุณรู้ได้ยังไง ปฏิวัติถามอย่างไม่กระตือรือร้น โธ่ท่าทางบอกชัด ผมว่าจะทำให้งานคุณมีปัญหานะ ว่าไป คุณรักลูกสาวเขาเสียแล้วจะฆ่าพ่อเธอได้ยังไง ใครบอกคุณว่าผมรัก ท่าทางคุณก็บอกเหมือนกัน อย่างนั้นเหรอ แม่ผมไม่ยักรู้ตัว อย่าทำไก่ บอกผมดีกว่า จะเลิกแผนการตามล่า หรือจะเดินหน้าต่อไป เดินหน้าสิ คนอย่างผมไม่มีถอยหลัง แล้วคุณอุ๋ยล่ะ เอาไว้พูดกันทีหลัง พูดเหมือนนิยาย นี่มันเรื่องความเป็นความตายนะคุณ ผมจะเล่นมันให้เหมือนนิยาย ผมหนักใจแทนคุณจัง เพราะน้องชายอีกคน ทำไปทำมา พี่กับน้องจะรักผู้หญิงคนเดียวกัน ช่วยผมคิดดีกว่า ผมจะไปพบไอ้ใบแดงกับไอ้ดวงเมืองที่ไหน อย่างไม่ทันที่เสือเพลิงฝาจะตอบ เก๋งสีทึบคันหนึ่งไล่กวดมาทางเบื้องหลังอย่างจู่โจม เขาหลองบอกปฏิวัติว่า ระวังหลังนะคุณ สงสัยพรวดพลาดมาจากไหน ยังไม่ทันจะตอบ ข้างหน้า ปรากฏเก๋งขึ้นอีกสองคันวิ่งเต็มถนนแคบๆปฏิวัติจึงเบรกหยุด พร้อมกับร้องบอกเพื่อนเสียงหลง ข้างหน้าอีกสองเพนโวย ประตูรถเปิดผาง สองล่างสปริงตัวผึงออกไปคนละทาง เสียงปืนรัวขึ้นราวกับประทัดแตก พริบตานั้นเอง ไฟฟ้าบนถนนสายนั้นกระดับพลึบลง เสียงปืนคำลนคำรามอยู่สนั่นหวั่นไหว ท่ามกลางความมืด ไม่รู้ใครเป็นใคร เพราะไม่มีใครกล้าโผล่ออกมาดู มีแต่เสียงหลองของใครคนหนึ่ง ปล้นโวย ปล้นฆ่ากันตายโวย จบตอนที่ 21 แล้วนะครับ โปรดติดตามรับฟังตอนต่อๆไปนะฮะ ขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ